มันเป็นไอ้นี่หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่า มีคนเพจหมู่บ้านแจ้งไว้ว่าแจ้งเตือนภัยนะครับ ขอความกรุณาผู้ปกครองไลน์บางทีเด็กๆเขาไม่รู้หรอกว่า ราคาเท่าไหร่ ที่เด็กๆอยากได้ โดยอ้างว่าให้เด็กสามารถผ่อนชำระได้ เลยราคา1,500นี่คงไม่ใช่ปืนธรรมดา ติดโน่นติดนั่นผู้ปกครอง ให้รู้ความจริงเด็กก็กลัวคนในหมู่บ้านเลยแจ้งเตือนให้กับบุตรหลานผู้ปกครองของท่านมันสังเกต จุดเล็กๆนะครับ จุดเล็กๆที่เกิด อาจจะเกิดแจ้งบุตรหลานของท่านด้วย
อืม
กลัวอันตราย
อืม
มีเงินเหรอทำอย่างนั้นอย่างนี้ดีไหมมันก็อาจจะชักจูงไปทางหลายคนให้ความ
อืม
สนใจและก็ห่วงใยนะครับ ให้ผู้ใหญ่บอก เป็นใครมาจากไหนจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานเขาก็ มีเหมือนกัน มีผิด นี่ครับคือเพจบ้านแม่ทะหมู่ที่1ข้อมูลครับแล้วก็มีผู้ช่วยนะครับ จะได้ลงเพจเตือนพี่น้องชาวบ้านเป็นประจำดีเรื่องของประชาสัมพันธ์งานต่างๆ ก็ดีสามารถเข้าดูได้แม้แต่ประชาบ้านแม่ทะหมู่ที่1นะครับ วันนี้ก็มีข่าววันนี้ผู้ใหญ่มีมา1เคส ลวงเด็ก นะครับ ในแล้วแต่มันจะหลอกเด็กเข้าไปซื้อในราคาที่อาจผ่อนชำระได้นะพอผ่อนชำระกลางๆเงินผ่อนเนี่ย ทำให้ครบหรือวันลื่นได้ของเนี่ยเด็กบางทีเด็กการมิจฉาชีพมันบอกว่าของยังไม่ได้ ติดนะครับยื้อเวลาไปปุ๊บพอว่านานเข้านานเข้าก็เอาตังค์ให้เด็ก ทีนี้การคืนเงินเนี่ยก็มีการข่มขู่เด็กอีกว่าห้ามไปบอกใครนะครับ ทุกท่านนะครับมัน ควรจะซื้อไม่ซื้อให้ปรึกษาผู้ปกครองเราจะได้รวบรวมหลักฐาน ส่งตำรวจในบ้านของเราให้ไปอยู่ที่อื่นนะครับก็